สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาอยู่นะครับ กับผม Ozonee นะครับ วันนี้ ผมจะมาจัดการเอ่อบอสนะครับ Moai นะครับ ที่ทุกคนต้องเคยผ่านการเอ่อจัดการมันมาแล้วนะครับ สักครั้งหนึ่ง นะครับ รอให้มันเอ่อ เปิด skill นี้ก่อน อันนี้อมตะนะครับ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร เออยิงเลยเออไม่ใช่ โอ้โหอะไรเนี่ยยิงไม่ยิงไม่ได้เพราะว่ามันต้อง skill ก็มีแค่นี้นะครับ ก็บ๊ายบายนะครับผม